ท่านพระอาจารย์ มหาปิยะพระอาจารย์นุ้ยนะ แล้วท่านพระอาจารย์บิ๊กพระอาจารย์มงคลแล้วก็สามเณร3รูป มาทำสามีจิกรรมนะคือเป็นประเพณีดีงามที่อาตมาเคยพูดว่าถึงช่วงฤดูกาลเข้าพรรษา พระที่มีพรรษาน้อยนะเรียกว่ามีเป็นผู้อาวุโส พันเตนี่คือผู้มีอายุมากนะ ก็มาทำสามีจิกรรมมาทำกล่าวคำคารวะนอบน้อมเองส่วนตัวอาตมาภาพเองทำท่านพระอาจารย์ชาญแล้วที่ วัดอมาวดีคือทำสามีจิกรรมวันนั้นเลย ก็เลยไม่ได้ไปที่วัดสันติวงศารามนั้นก็ วันนี้เป็นกรณีพิเศษเมื่อท่านมาทำสามีจิกรรมแล้วเห็น พระแอนบอกว่าเอากล้องมาอย่างดีบอกว่าให้พระอาจารย์ช่วย เหมือนว่าจะถ่ายรูปไหมก็เลยว่าปีนี้วัดป่าพุทธารามไม่ได้บวชสามเณรนะ มีคนจองบวช2คนแต่อาตมาก็ไม่ได้โทรไปบอกว่าปีนี้จัดบวชไหม เพราะช่วงโควิดมันช่วงก้ำกึ่งยังไม่พร้อม ปีที่แล้วบวชสามเณร3รูปนะพระ1รูป แล้วก็ปีนี้ไม่ได้ทำคงเป็นปีหน้านะเพราะว่าเป็นช่วง โควิดน่าจะซาลงไปแล้ว ก็เมื่อโยมกล่าวคำถวายสังฆทานเรียบร้อยให้ญาติโยมเตรียมข้าวสุก นะไปใส่บาตรด้านนู้นนะก็ถ่ายรูปโยมอยากได้ภาพแบบไหนโยมแต่งตัวอย่างไรก็คือตัวโยมเลยจะบ่นว่าตากล้องถ่ายแล้วอ้วนไปผอมไปไม่ใช่นะโยม นั่นคือตัวโยมจริงๆนะบอกว่าไม่มีรีทัชนะ ก็ตั้งใจนะถึงว่า จิตที่ตั้งจิตเป็นกุศลเจตนานะมีความสำคัญมากการให้ทานและมีการเจตนาเนี่ยมีอานิสงส์มาก ถ้าเราให้ทานโดยที่ไม่มีการเจตนาเกิดขึ้นเนี่ยอานิสงส์น้อยนะ ในครั้งพุทธกาลก็มีเรื่องเล่ามากมายแต่ว่าวันนี้ไม่เล่า <laughs> พูดให้ฟังเฉยๆนะเล่าเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวสามเณรจะโมโหหิวนะ ก็ เปิดหนังสือหน้า108เลยนะกล่าวคำถวายภัตตาหารเลยนะตั้งนะโม3จบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้ คณะพระภิกษุ จากวัดสันติวงศาราม 4 รูปพร้อมด้วยสามเณร3 รูป ได้เดินทางมา ที่วัดป่าพุทธาราม เพื่อมาทำสามีจิกรรม ต่อท่านพระอาจารย์อ๊อด หลังจากที่ได้ ทำพิธีเสร็จปุ๊บ เมื่อเช้าเราก็ มีการ เดินบิณฑบาตให้ญาติโยมทางวัดป่าพุทธารามได้ใส่บาตรกัน ทั้งหมดก็มี พระ6 รูปรวมที่วัดป่าพุทธารามด้วยนำโดยพระอาจารย์อ๊อด แล้วก็มีสามเณร3 รูป วันนี้ญาติโยมก็มากันพอสมควรนะที่วัดป่ามาได้นำ ภัตตาหารทั้งข้าวหวานมา ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร วันนี้อาหาร เยอะนะวันนี้อาหารเต็มโต๊ะเลยวันนี้ แล้วก็เรื่องการบวชสามเณรของทุกๆปี ปีนี้วัดสันติวงศารามมี สามเณรทั้งหมด3 รูปนะในการบรรพชาสามเณร ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะก็อาจจะ มีน้อย ไม่เหมือนปีก่อนๆอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของญาติโยม ว่ามีเวลาหรือว่า โอกาสที่จะพา เยาวชนพาลูกหลาน ได้มาศึกษาประพฤติปฏิบัติ ให้เรียนรู้กับพระพุทธศาสนาเราให้คุ้นเคยกับวัดพูดง่ายๆ ให้คุ้นเคยกับพระ ว่า จะทำอย่างไรบ้าง ในการประพฤติปฏิบัติ ส่วนเกณฑ์ที่เราจะรับ สามเณรนั้นก็คืออายุก็7 ปีขึ้นไป แล้วก็ ต้องสามารถ ดูแลตัวเองได้เบื้องต้นเช่น อาบน้ำด้วยตัวเองได้เข้าห้องน้ำตัวเองได้อะไรอย่างนี้ ส่วนที่เหลือก็ พระที่อยู่ก็ จะคอยช่วยดูแล ในการเรื่องของห่มผ้าในการพาทำวัดสวดมนต์ก็ว่ากันไป กิจกรรมของสามเณรก็คล้ายๆกับคนโตที่มาปฏิบัติมาถือศีลในวัดเลย กิจวัตรของเราก็มีทำวัด เช้าเย็นเป็นปกติ ตอนเช้าเราก็เริ่ม ตี 5:30 ส่วนตอนเย็นเราก็เริ่ม 1 ทุ่ม ก็ตอนเช้าตี 5:30 ถึงประมาณ 7:15 น.ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมง 45 นาทีประมาณนั้น ส่วนตอนเย็นก็เริ่ม 1 ทุ่ม เลิก สองทุ่มครึ่ง ก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง อันนี้ก็ทำเป็นประจำทุกวัน ส่วนภาคบ่าย ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ก็จะมีการเดินจงกรมนั่งสมาธิ ฝึกให้เด็กมีความ อดทนให้มีสติ เพราะว่าบางทีเด็ก ไม่ค่อยมีสมาธิก็เรียกว่าสมาธิสั้นก็เลยต้องมาฝึกความอดทน ฝึกให้ห่างจาก โทรศัพท์บ้างอะไรเงี้ย เราก็ต้องค่อยๆฝึกไป ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไร เราก็ค่อยๆฝึกไปเด็กเขาก็ เป็นธรรมดาของเขา ส่วนญาติโยมท่านใด ที่มีความสนใจ ที่อยากจะพาลูกหลานมา บวชเป็นสามเณรที่วัด โยมก็ ติดต่อมาทางวัดโดยตรงได้เลย เบอร์โทรของวัดสันติวงศารามก็คือ 01215515729 อันนี้เบอร์โทรตรงที่ออฟฟิศที่วัดเลย หรือจะติดต่อไปทาง Messenger Facebook ของวัดก็ได้ ส่วนวัดป่าพุทธารามปีนี้ท่านบอกว่าไม่ได้จัด เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด แล้วก็ยังไม่สะดวกอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าปีหน้าท่านบอกว่าท่านก็เปิดรับอยู่ แต่ถ้าใครจะมาประพฤติปฏิบัติมาถือศีล อันนี้ท่านก็รับอยู่ทั้งที่วัดป่าพุทธารามและวัดสันติวงศารามตอนนี้ก็ถือว่าเกือบปกตินะ อย่างวัดสันติวงศารามเราก็เปิดรับ ญาติโยมท่านใดจะไป ถือศีลภาวนาโยมก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ ว่ามาก่อนหน้านี้ได้ก็แจ้งว่าอยู่กี่วัน สุดท้ายนี้นะขอ อนุโมทนากับญาติโยมที่ได้ ร่วมทำบุญ ร่วม ถวายอาหารหลายๆอย่างทางวัดป่าพุทธารามก็ดีหรือวัดสันติวงศารามก็ดีในการดูแลพระภิกษุสงฆ์สามเณร ให้ได้มีอาหารขบฉันเพื่อที่จะให้มีกำลังในการประพฤติปฏิบัติ บางโยมบางคนก็ ทำบุญทั้งอาหารข้าวหวานทำบุญทั้งกำลังทรัพย์กำลังปัจจัยกำลังกาย ก็ขอให้บุญเหล่านี้ ส่งผลให้โยมมีความสุขมีความเจริญ มีร่างกายที่ มีสุขภาพแข็งแรงที่ดีไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ผ่านพ้นจากวิกฤตโควิดนี้ไป ถ้าทำธุรกิจอยู่ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าค้าขายร่ำรวย ยิ่งยิ่งขึ้นไปเจริญพร